ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ
สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉี่ยวชนกันนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นอย่างนี้นะครับผู้เสียหายในคดีนี้นะครับเขาก็ได้ไปซื้อประกันนะครับกับบริษัทผู้รับประกันภัยเขานะครับก็ขับรถเนี่ยนะครับมาตามทางนะครับแล้วทีนี้ครับอยู่ๆนะครับมีรถเนี่ยของคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเขาเนี่ยก็ไปกลับรถนะครับในตรงที่จุดที่มีเครื่องหมายเนี่ยห้ามกลับรถทำให้รถคันที่เขาวิ่งมาตามทางปกติเนี่ยนะครับเกิดเฉี่ยวชนกันทีนี้ครับรถของคนที่เขาเป็นฝ่ายถูกนะครับทางบริษัทประกันเนี่ยนะครับซึ่งผู้เอาประกันเนี่ยนะครับเขาก็ได้เอารถไปเคลมเอารถไปซ่อมนะครับทางบริษัทผู้รับประกันเนี่ยของรถฝ่ายถูกครับเขาก็รับพ่วงสิทธิ์นะครับเพื่อที่มาฟ้องไล่เบี้ยคดีเนี่ยครับพอเขาเนี่ยโจทก์นะครับซึ่งรับช่วงสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยของรถคันฝ่ายถูกนะครับเขาเนี่ยก็ได้มาฟ้องจำเลยนะครับคนขับซึ่งเป็นฝ่ายผิดเนี่ยเป็นจำเลยที่1แล้วก็มาฟ้องบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับของจำเลยที่1เนี่ยนะครับซึ่งรถคันที่ไปฝ่าฝืนเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่2ดังนั้นนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงกับคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีเนี่ยนะครับทางทนายอ้อนะครับก็อยากนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก่อนนะครับมาตรา 879 เนี่ยนะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกขึ้นมาปรับใช้ในคดีนี้นะครับมาตรา 879 นะครับผู้รับประกันภัยไม่ต้องรับผิดในเมื่อความวินาศภัยหรือเหตุอื่นซึ่งได้ระบุไว้ในสัญญานั้นได้เกิดขึ้นเพราะความทุจริตนะครับหรือความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงของผู้เอาประกันภัยหรือผู้รับประโยชน์นะครับวรรคสองนะครับผู้รับประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรับผิดในความวินาศภัยนะครับอันเป็นผลโดยตรงเนี่ยมาแต่ความไม่สมประกอบในเนื้อแห่งวัตถุที่เอาประกันภัยเว้นแต่จะได้ตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นนะครับคดีเนี่ยครับการฝ่าฝืนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรนะครับไม่ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอันจะเป็นเหตุให้ผู้รับประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้ได้รับความเสียหายนะครับคดีนี้ครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2535 นะครับคดีนี้ครับเครื่องหมายจราจรนะครับเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้ผู้ขับรถนะครับได้ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยเท่านั้นการที่ผู้เอาประกันภัยค้ำจุนนะครับขับรถยนต์คันฝ่าฝืนเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรนะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้น ไม่ถือว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับอันจะเป็นเหตุให้ผู้รับประกันภัยเนี่ยไม่ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้ได้รับความเสียหายนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์นะครับได้มายื่นฟ้องว่าโจทก์นะครับรับประกันภัยรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนนะครับ9งงู-0651 กรุงเทพมหานครนะครับของบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์เนี่ยนะครับจำกัดในวงเงินนะครับ 470,000 บาทจำเลยที่1นะครับเป็นเจ้าของรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน6งงู7355 กรุงเทพมหานครนะครับจำเลยที่2เนี่ยเป็นผู้รับประกันภัยค้ำจุนรถยนต์คันดังกล่าวของจำเลยที่1นะครับนายธงชัยนะครับได้ขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน9งงู-0651 กรุงเทพมหานครนะครับจากโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยไปตามถนนอรุณอมรินทร์นะครับมุ่งหน้าไปยังถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับขณะที่รถเนี่ยแล่นลงจากสะพานอรุณอมรินทร์นะครับมาถึงบริเวณหัวเกาะกลางถนนนะครับเชิงสะพานอรุณอมรินทร์จำเลยที่1นะครับได้ขับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียน6งงูนะครับ-7355 กรุงเทพมหานครนะครับมุ่งหน้าไปทางสะพานอรุณอมรินทร์สวนทางกับรถที่โจทก์รับประกันภัยไว้ด้วยความเร็วสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเมื่อจำเลยที่1เนี่ยขับรถยนต์เนี่ยแล่นมาถึงตรงหัวเกาะกลางถนนเนี่ยนะครับเชิงสะพานอรุณอมรินทร์ซึ่งเป็นที่ห้ามเลี้ยวกลับรถนะครับจำเลยที่1นะครับได้เลี้ยวกลับรถเนี่ยตัดหน้ารถยนต์คันที่โจทก์รับประกันภัยไว้ซึ่งกำลังแล่นมาในระยะกระชั้นชิดนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยชนกันได้รับความเสียหายนะครับโจทก์เนี่ยได้จัดการซ่อมแซมรถยนต์ให้แก่บริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดนะครับเสียค่าซ่อมไปนะครับ 77,000 บาทขอให้บังคับจำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระเงินพร้อมดอกเบี้ยแก่โจทก์คดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยก็ฟ้องจำเลยนะครับที่1เนี่ยคนขับแล้วก็ฟ้องบริษัทประกันเนี่ยของรถคันที่ฝ่าฝืนเนี่ยนะครับก็ให้ร่วมกันรับผิดนะครับจำเลยที่1นะครับมายื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าในขณะเกิดเหตุนะครับจำเลยที่1เนี่ยมิได้ขับรถยนต์ตัดหน้ารถยนต์ที่โจทก์รับประกันภัยไว้หากแต่ผู้ขับขี่รถยนต์คันหมายเลขทะเบียน9งงูนะครับ-0651 กรุงเทพมหานครได้ขับรถชนท้ายรถที่จำเลยที่1ขับนะครับอยู่ข้างหน้าได้รับความเสียหายและจำเลยที่2เนี่ยผู้รับประกันภัยค้ำจุนนะครับรถยนต์คันหมายเลขทะเบียนเนี่ย6งงู-7355 กรุงเทพมหานครนะครับมีหน้าที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแทนจำเลยที่1และขอให้ยกฟ้องคดีเนี่ยครับจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับของจำเลยที่1นะครับเขามายื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าอย่างนี้นะครับจำเลยที่1นะครับขับรถเนี่ยเลี้ยวกลับรถตรงหัวเกาะเชิงสะพานอรุณอมรินทร์นะครับซึ่งมีเครื่องหมายจราจรเนี่ยห้ามเลี้ยวตัดหน้ารถยนต์คันหมายเลขทะเบียน9งงู-0651 กรุงเทพมหานครอย่างกระชั้นชิดนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ชนกันจำเลยที่1นะครับจึงขับรถเนี่ยด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับจำเลยที่2เนี่ยไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายนะครับแทนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 179 นะครับขอให้ยกฟ้องคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านเนี่ยตัดสินนะครับพิพากษานะครับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ยแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ยนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินมาแล้วนะครับจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยนะครับกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับจำเลยที่2เนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านก็พิพากษายืนนะครับจำเลยที่2เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับแล้วก็ได้ยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าอย่างนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับฟังเป็นยุติว่าจำเลยที่1นะครับขับรถเนี่ยโดยประมาทนะครับขับรถเนี่ยเลี้ยวกลับที่หัวเกาะกลางถนนเนี่ยนะครับเชิงสะพานอรุณอมรินทร์ซึ่งมีเครื่องหมายจราจรเนี่ยห้ามกลับรถเป็นเหตุให้รถยนต์ที่โจทก์รับประกันภัยไว้นะครับกับรถยนต์ที่จำเลยที่1ขับเนี่ยชนกันเนี่ยได้รับความเสียหายมีปัญหาว่าการกระทำของจำเลยที่1เนี่ยนะครับเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่นะครับเห็นว่าเครื่องหมายจราจรนะครับเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้ผู้ขับรถเนี่ยได้ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงที่เกิดเหตุเนี่ยหากจะเลี้ยวกลับรถเนี่ยโดยฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรนะครับถ้าใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับก็สามารถทำได้โดยปลอดภัยนะครับการฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรตรงที่เกิดเหตุนะครับจึงหาใช่เป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงไม่นะครับที่ศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นชอบแล้วนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1111/2535 นะครับก็วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปนะครับปรึกษาเรานะครับก็ฟรีนะครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับอยากให้ท่านเนี่ยตรวจสอบดูนะครับว่าพรบภาคบังคับนะครับของท่านเนี่ยขาดหรือยังนะครับเราอย่าปล่อยให้พรบเราขาดหรือหมดอายุนะครับแล้วก็ถ้าท่านทำพรบแล้วเนี่ยท่านต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่ารถเราเนี่ยมีประกันภาคสมัครใจหรือไม่นะครับขั้นต่ำเนี่ยวงเงินสัก1ล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทคุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยวงเงินสัก5ล้านบาทวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนำหลักกฎหมาย ดีๆนะครับ มานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัยนะครับ ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับ หรือบางท่านนะครับ อาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับ มาให้กับทีมงานของเรา วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับ วันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ